นี่ก็นานมากเลยหลายพันปีเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้
เฮฮาปาร์ตี้นะคะ
แล้วก็
ฝากกดติดตามช่องไพเจืองสตอรี่ด้วยนะคะ
ถ้าจะดูชะนีนะชะนีชะนี
ฝากติดตามไพเจิ้งนะจ๊ะไพเจิ้งสตอรี่
ด้านขวานี่
วันนี้น้องน็อตสวยมากเลยค่ะ สวย น็อตเอ้ย
เตรียมไม่เตรียมมันไม่ครัว เดี๋ยวแป๊บแป๊บรอแป๊บ
วันนี้ถ้าไม่มีน้องน็อตนะจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
วันนี้จะบอกให้ว่า กับข้าวเดียวแต่แบบจะมีเด็ดๆคุณจะคิดถึงบ้านเกิดทันทีเลย
ใช่ พูดให้เศร้าอีกแล้ว
รอติดตามรอติดตาม
ตอนนี้กำลังพากันกำลังทำ
ถ้าใครจะขอเพลงก็
หา Wi-Fi อยู่นะคะ
น็อตเอาจะเพลงไหมล่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ดีกี
โอ้
ไม่กลัวพี่แคทเหยียบตีนเหรอวันนี้
เออ
พรศักดิ์เจ้าพี่แคทเหยียบ
พี่แกก็พรศักดิ์โดนพี่แกเหยียบตีนนะนะเกือบมีเรื่อง
พี่แคทวันนี้เบาๆหน่อยนะเกรงใจพรศักดิ์ด้วย
เกือบมีเรื่องครับวันนั้น ดีว่าห้ามพรศักดิ์ไม่ทัน
วันนี้มีสาวสวยมาด้วยนะคะ
เกรงใจพรศักดิ์ด้วยห้ามเหยียบ
ฝากช่องด้วยนะ phai829story
ตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเรื่องเน็ตนิดนึงนะครับ
กี้เอ้ย อย่าเพิ่งเมาเด้อ
ภาพยนตร์ขอเพลงเหรอ
อย่าเพิ่งเมา
อะไรนะเพลงอะไรนะ
ไม่
ขอเพลงอะไรเมื่อกี้
งั้นตกปลาไม่ได้นะบอกไว้ก่อนฮัลโหลฮัลโหล
ยังเหรออ้าวเมื่อกี้ใคร
น้องไหมก็มานะคะ
ไหม มาลำซะก่อนนะล่ะ ลำซะก่อนนะ
โอ้ละเนาะ
เว้ย
ไม่ใช่ทาง
อาจารย์ มาแล้วบอก นึกว่าค้างไว้โอ้ละนอ เฮ้ยวัดอารมณ์เท่านั้นเลยเว้ย แต่จะลุกมาเต้นเท่านั้น
ทางค่ะไม่ใช่ทาง
นึกว่าค้างแบบนี้อาจจะลุกมาเต้นเท่านั้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่
ทำไมไม่ซื้อกล่อง Wi-Fi มาด้วยเลยอ่ะ
เรียกให้มันถูกเรียกยายให้ใครที่หันเลย
เหมือนข้างบนจะหนาวเนาะแต่ไม่หนาวอ่ะอยู่ข้างบนอุ่นอยู่นี่
เออ แล้วก็ไม่เรียกแล้วก็
โอ้ไปเรียกแบบนี้ขนาดเดินไปตบก็ที
มันต้องประมาณนี้เลยมันมีแดดเนาะ
ก็ใช่
มันก็เลยพอหนาว
รู้ว่านางสวยนะคะวันนี้ วิตายแล้ว
เตรียมตัว
โอ้ my god
ทำกับข้าว
อย่าพึ่ง
แม่ รันเก่งงานเลย ไม่เข่าวินเลยเหรอ
ได้
อย่าให้เข้าวินนะนอนนะ
เอาไม้มาเอาไม้มาบอกจับปุ๊บใหญ่กว่าไวก็อีกบอก
จำเป็นต้อง
員工，
แซมก
今日好太陽啊，上邊一啲都唔 Hello。
็
นี่ก็ให้ผู้จัดการส่วนตัว
วันนี้ผู้จัดการใบโหระพามาด้วยนะคะวันนี้รอชอบ หัวแรงใจอ่ะนี่ขนาดหัวแรงใจจริงจ้ะ
有咪有咪，
เจ้าสีขาวสีเนี่ย
一陣間
เอา
紅酒。
อ๋อ
ดูสิคะ
อะไรก็ได้
小三啊，慢慢嚟啊！
OK，
你冇咁阻嘴啊！
好啦好啦。
ไม่ออก
ระวังนะระวัง
อันนี้
เอา
เอาสดๆสักเพลง
ลองสดได้ใช่ไหม
อ่ะเอาสดๆเลย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฮะ อะไรนะ
โอ้ยขึ้นเรื่องก็สั่งพวกสอย
นกแต่แต่บินผ่านท้องหน้า
จำไม่ได้ขนาด
จำอะไรนะ
เนี่ย
จำ
จำไม่ได้ขนาด
ก็แม่นั่นแหล้วคนพวกสะพานเลยว่าน่าจะจำได้เลย ไม่ได้เจอกันนาน สรุปแล้วจำกันได้ไหม
จำไม่ได้เอาพี่ไหมเหรอ
แล้วตอนนี้จำได้ไหม
ก็เหมือนเดิม
เรา ไม่น่าจะจำได้หรอกดูแล้ว
ฝน เอาอีกเอาเพลงเอาเพลง
เอาเอง
ร้องสดร้องสด
ร้องสดได้ไหม
อ่าร้อง
มีแฟนแล้วบ่ ถ้าบ่ มองหาใคร อยู่
มองกล้องสิ
กล้วยไม่กล้วย
คนมาเคียงคู่ อยากคู่เป็นคู่จังได้ รสนิยม
โอ้ โหโอ้โห
เปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหม
ห้ามหยุด
ขอสัก20 บาท
มุมนี้มุมนี้
เอามุมนี้อีก
มันจะได้วิวแบบสวยแล้วก็มีสาวๆนั่งอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ
ขยับตามกัน โอ้โห
เออแดนเซอร์มีไหม
ไปนั่งบนเขาทำไมรู้จักเขาไหมน่ะ
ไม่รู้
เอา
เนี่ย
เดี๋ยวนักร้องจะถูกตบนะพูดไปพูดมาเดี๋ยวบอกร้องไม่จบนี่
เดี๋ยว ลืมแล้วถึงไหนแล้ว
นั่น
เสียงมันปวดเยี่ยวเลยมึงอะ
สุดละ
ไปเยี่ยมมาเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวติดติ๊บให้เดี๋ยวติดติ๊บ
โอเคจัดไปอาเจอยากฟังเพลงอย่างไร
ล่องเรือร่องเรือ
ล่อง เรือมาหา รักสักคน สักสองก็ได้
แค่เนี้ย
อ้าว เพลงเขาชื่ออะไร
อ้าวพระราชิไปรั่ว
อ้าวก็ล่องเรือกับซ้ำเนี่ยเนาะ20 บาทเนาะยังไม่ทันได้20 บาทก็ได้ท่อนเดียวเท่านั้นเลย
จำชื่อเพลงไม่ได้ล่องเรือหารักยอดรักสลักใจ
โอ้โห นานนานเก่าเก่า
เอาเร็ว
เดี๋ยวให้รอเนื้อก่อนจังเลยก่อน
ฝน ไอ้ฝนเสียงดีนะบอกไว้ก่อนนะเคยได้ยินแกร้องอยู่
รอเนื้อจำเนื้อไว้ได้ แต่ไหมนี่มันลำลองอยู่ว่า
อ้าวขึ้น
ผู้เฒ่าไห้ได้เนี่ยมันลำลองอยู่ไปไหม
ขึ้นดึงดูดกันมากเลยนะคะตอนนี้
ดูตรงไหนอยู่เอาดู
ก็ว่าพ่อซักอะ บอลองพ่อซักในบ่ นะ เอาลอยแพ้เลย
อ่ะลอยแพดูข้าสนะลอยแพดู
ลอยแพ้
บอลหันหน้ามาทางนี้ ดู YouTube ด้วยว่าเขายืนอยู่จุดไหน
อ๋อ ใครดูอะไร ยูทูบเบอร์เหรอ ยูทูบ เราไม่กล้าออกสื่อไงกลัวพูดผิด
เร็ว
ฝรั่งไปยูทูบเบอร์ อันนี้ก็มาจากบ้านทุกคนนะ ตอนนี้ออกมาแล้ว
ปล่อยให้กูตื่นแต่เช้าตั้งแต่6 โมงเช้าตั้งแต่ไก่ยังไม่โทร
เนี่ยผมตื่นแต่ตี 2
ไอ้น็อตโทร
ตื่นตี 2ท่านได้นอนอยู่อ่ะ
บอกนอนแล้ว
แต่กับมารับสายมันดอกวะ
ลุกขึ้นมายอพี่น้องต่ออีก
ตื่นอีกที จะ8 โมงนี่ตุ้ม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 น้ำไม่อาบนะคะ
เอาเบียร์แต่เมื่อคืนบอก โอ้
เอาเบียร์ล้างหน้ากันมาเนี่ย
โหเดี๋ยวลองสั่นกระทบหลายคน
ได้บ่นอฝ่ามือเนี่ยเลี้ยวบางส่งคนแล้ว
เจ็บนะ อะไรฮะ วอร์มก่อนนะครับวอร์มก่อน
จะได้ไหมปลาเนี่ย
พี่แคทวอร์มก่อน เดี๋ยวต่อไปจะมีขอเช็ดน้ำลาย
ไม่ ขอพื้นที่กว้างๆหน่อยนะสำหรับพี่แคท
ของพื้นที่ต้องเคลียร์เลย
เคลียร์พื้นที่ทั้งหมดเลย
เรือมันโยกเลย
ขนาดไม่โยกยังเหยียบตีนเขาแล้วถ้าโยกแบบนี้นะโอ้โห อาจจะมีตีนเขียวอ่ะ
สรุปเพลงนี้ไม่ได้ฟังจบสักเพลง
ได้ยังไง
เดี๋ยวนะ
เอาของมันในของขวัญมาทั้งไหนเนี่ย มันยังเหลืออยู่
วันนี้เราก็ มาร่องเรืออีกแล้วนะคะ โอ้ ชุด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  สุดยอด